ทานกาแฟดำกันครับเพื่อนๆ สดชื่นมากๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง 10 อันดับกาแฟดำที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป
อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับเพื่อนๆเพื่อนๆรับประทานกาแฟดำเหมือนผมหรือเปล่าครับ ซึ่งผมรับประทานเป็นประจำในตอนเช้าแทบทุกวันทำให้กระปรี้กระเปร่ามากๆ และกาแฟดำก็มีประโยชน์มากๆด้วยนะครับ ที่สำคัญกาแฟดำไม่มีไขมัน และให้แคลอรี่ที่ต่ำซึ่งเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนที่ดูแลรูปร่างครับ และในปัจจุบันกาแฟดำมีออกมามากมายหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายรสชาติ ซึ่งเป็นโจทย์ทำให้ผมทำคลิปวิดีโอนี้ครับ ซึ่งผมเอาข้อมูลมาจากนักดื่มกาแฟ ยอดซื้อขายในแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ ยอด search ค้นหาใน Google Trend มาเป็นข้อมูลในการจัดอันดับครับ ครับเพื่อนๆ และผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด กาแฟดำทั้ง 10 ยี่ห้อที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจกาแฟดำยี่ห้อไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับ และในปัจจุบันกาแฟดำมีมากมายหลากหลายยี่ห้อหลากหลายรสชาติ ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัด 10 อันดับกาแฟดำที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป
อันดับ 10 ดอยตุง Cold Brew Coffee ครับ ดอยตุงชวนสัมผัสประสบการณ์ใหม่ของการดื่มกาแฟอาราบิก้าคั่วบดสกัดเย็น โดดเด่นด้วยกลิ่นหอมช็อกโกแลตคาราเมล รสชาติหอมหวานไม่ติดรสขม เข้ากันได้อย่างลงตัว ดังนั้นจึงเหมาะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มหัดดื่มกาแฟดำ สามารถชงรับประทานได้ทุกที่ทุกเวลา พกพาก็แสนสะดวก วิธีทำก็ง่ายเพียงฉีกซองนำใส่ขวดเติมน้ำและแช่เย็น 10 ชั่วโมงก็ได้รสชาติเฉพาะตัวของกาแฟดอยตุง ขนาด 50 กรัม 3 ซอง 1 ซอง ชงได้กาแฟ 500 มิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ 250 บาท อันดับ 9 ฟิตเน่ Black Coffee กาแฟดำปรุงสำเร็จ 3 in 1 ครับเพื่อนๆ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยกาแฟแคลอรี่ต่ำ ด้วยกาแฟดำสูตรผสมโคเอนไซม์ Q10 และแอลคานิทีน ให้พลังงาน 20 แคลอรี่ต่อแก้ว ทั้งยังไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล แต่ใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาล อย่างซูคราโลแทน ดังนั้นจึงเหมาะกับสายที่ดูแลรูปร่างและสุขภาพ ดื่มง่าย รสชาติอร่อย หุ่นสวยอีกต่างหากครับ ขนาดบรรจุ 10 ซอง ราคาอยู่ที่ 89 บาท อันดับ 8 วิงไว XS Black Coffee ครับเป็นกาแฟดำที่มากับรสชาติที่กลมกล่อม หอมกรุ่น เป็นกาแฟที่ไม่มีน้ำตาลผสม และยังปราศจากคอเลสเตอรอลอีกด้วยทำให้กาแฟตัวนี้เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริง มีความสามารถในการเผาผลาญไขมัน และยังช่วยในเรื่องการขับถ่ายอีกด้วย นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับส่วนผสมต่างๆ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B1 วิตามิน A แอลคาร์นิทีน และแอลวาลีน พร้อมทั้งสารสกัดจากส้มแขกซึ่งดีต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก และรสชาติก็อร่อยไม่ขมเกินไปอีกด้วยครับ ขนาด 1 แพ็ค 10 ซอง ราคาอยู่ที่ 250 บาท อันดับ 7 โกดี อเมริกาโน่ Instant Coffee ครับ ครั้งแรกของกาแฟสดสำเร็จรูปพร้อมดื่ม เกรดพรีเมียม ใช้เมล็ดกาแฟอาราบิก้าจากเวียดนาม เสมือนมีบาริสต้ามาเสิร์ฟให้ถึงที่ ด้วยรสชาติกาแฟที่ชัดเจน พร้อมกลิ่นหอมอโรมาจากการผสมผสานเมล็ดกาแฟอาราบิก้ากับโรบัสต้า จากพื้นที่เพาะปลูกและผลิตกาแฟคุณภาพอันดับต้นๆ เพื่อให้ทุกซองของโกดีสร้างความรื่นรมย์ดังกาแฟร้านโปรดครับ ขนาด 10 ซอง ราคาอยู่ที่ 159 บาท อันดับ 6 The Coffee Bean กาแฟคั่วบดเอสเพรสโซ่ครับ ใครที่ชอบกาแฟดำสุดเข้มข้นต้องแบรนด์นี้เลยครับ เพราะเป็นกาแฟชนิดคั่วเข้มมาก โดยจะใช้กาแฟอาราบิก้าและโรบัสต้าผสมผสานเข้าด้วยกัน จึงให้ความเข้มข้นและหอมกาแฟถึงใจ พร้อมยังแทรกด้วยกลิ่นดาร์กช็อกโกแลตและคาราเมล เนื้อสัมผัสที่หนักแน่นถูกใจคนรักกาแฟ ทั้งยังปราศจากคอเลสเตอรอล กลูเตน และแลคโตส สามารถใช้ชงได้กับเครื่องชงกาแฟหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ดริปกาแฟ เครื่องชงกาแฟแบบอัตโนมัติก็ทำได้สะดวกสบายมากๆครับ ขนาด 200 กรัม ราคาอยู่ที่ 134 บาท อันดับ 5 เดอะรอง Black Coffee กาแฟดำผสมข้าวสังหยด 2 in 1 ครับ เป็นกาแฟดำชนิดพิเศษ ผลิตจากเม็ดกาแฟอาราบิก้าและโรบัสต้า คัดสรรมาอย่างพิถีพิถัน ผ่านกรรมวิธีการผลิตที่ทันสมัย ผสมผสานกับข้าวสังหยดออร์แกนิก แหล่งปลูกพัทลุงทำให้ได้กาแฟที่มีรสชาติเข้มข้น กลมกล่อม หอมมันละมุนลิ้น พร้อมคุณประโยชน์ของข้าวสังหยด ซึ่งอุดมไปด้วยใยอาหาร วิตามิน แร่ธาตุ และส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ควบคุมน้ำหนักและระบบขับถ่าย นับว่าเป็นกาแฟที่มีความพิเศษและน่าสนใจมากๆเลยครับ ขนาด 120 กรัม ราคาอยู่ที่ 95 บาท อันดับ 4 กิฟฟารีน รอยัลคาว อเมริกาโน่ครับ เป็นแบรนด์ดังสินค้าสุดพรีเมียมที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี เป็นกาแฟดำชงพร้อมดื่มสายพันธุ์โรบัสต้า 100% จากประเทศไทย สูตรนี้เป็นสูตรที่ผสมผงกลิ่นหอมของกาแฟ 2 สายพันธุ์ อย่างโรบัสต้าและอาราบิก้าเข้าด้วยกัน และยังปราศจากน้ำตาล ไขมันทรานส์ คอเลสเตอรอล ดังนั้นจึงดีต่อสุขภาพมากยิ่งขึ้น สามารถชงดื่มได้ทุกวัน ผงของกาแฟละลายน้ำได้ดีทั้งในน้ำร้อนและน้ำเย็น และที่สำคัญให้พลังงานต่ำเพียง 10 กิโลแคลอรี่เท่านั้น ดังนั้นจึงเหมาะกับนักดื่มที่ใส่ใจรูปร่างมากๆครับ ขนาด 30 ซอง ราคาอยู่ที่ 162 บาท อันดับ 3 สตาร์บัคอเมริกาโน่ครับเป็นแบรนด์สุดหรูสุดพรีเมียม ยอดนิยมของคนไทย บรรจุภัณฑ์สวยงามออกแบบมาสำหรับเครื่องชงกาแฟแบบแคปซูล เป็นกาแฟดำสูตรคลาสสิกดั้งเดิมจากสตาร์บัคผลิตจากเม็ดกาแฟอาราบิก้าและโรบัสต้าคัดพิเศษ ผ่านกรรมวิธีการคั่วแบบ medium roast ทำให้ได้กาแฟดำที่มีรสชาติกลมกล่อม หอมมันละมุนลิ้น เหมาะสำหรับผู้ชื่นชอบกาแฟดำรสชาติเข้มข้น เต็มอิ่ม และยังมีกลิ่นหอมของถั่วผสมผสานกับกลิ่นคาราเมล และกลิ่นช็อกโกแลตอีกด้วยครับ ขนาด 12 แคปซูล ราคาอยู่ที่ 289 บาท อันดับ 2 เขาทะลุ Black Coffee ครับเป็นกาแฟดำราคาไม่แพง ขวัญใจคนใต้ ต้นกำเนิดจากจังหวัดชุมพร ให้รสชาติที่เข้มถึงใจ ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล รสชาติไม่เปรี้ยวบาดคอ กลมกล่อมอร่อย และยังเป็นกาแฟสำเร็จรูปแบบซองที่พกพาสะดวก และที่สำคัญราคาถูกมากๆเลยครับ ขนาด 1 แพ็ค100 ซอง ราคาอยู่ที่ 180 บาท อันดับ 1 ได้แก่ เนสกาแฟอเมริกาโน่ครับเป็นแบรนด์ยอดนิยม ขวัญใจคอกาแฟชาวไทยมาอย่างยาวนาน และยังเป็นกาแฟดำที่ขายดีมากๆ เหมาะอย่างยิ่งกับคอกาแฟที่ชอบดื่มกาแฟเย็น โดยสูตรนี้สามารถชงได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็น โดยทางแบรนด์ได้คัดเลือกกาแฟสำเร็จรูปมาผสมกับกาแฟคั่วบดละเอียดทำให้มีกลิ่นหอมของกาแฟที่ชัดเจน ทั้งยังปราศจากน้ำตาลไม่หวาน ส่งผลดีต่อสุขภาพ และยังราคาไม่แพงอีกด้วยครับ ขนาด 25 ซอง ราคาอยู่ที่ 113 บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากแอปพลิเคชัน Shopee เว็บไซต์ Google 10
ครับเพื่อนๆเพื่อนๆรับประทานกาแฟดำยี่ห้ออะไรอยู่ครับ รสชาติเป็นยังไงบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อสำหรับเพื่อนๆทุกคนครับ ครับเพื่อนๆและผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด กาแฟดำทั้ง 10 อันดับที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจกาแฟดำยี่ห้อไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับ หากเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งออนไลน์เราคือเพื่อนกันครับ เพราะ channel นี้ได้ใส่โค้ดลดราคาใหม่ๆ ไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย